สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปอธิบายรายละเอียด skill ของตัวละคร SR ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Death Gatling นะ ปกติแล้วเนี่ยผมจะสรุปตัวละครของพวก SSR ขึ้นไปเนอะแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีพิเศษละกัน เนื่องจากด้วยความที่ ตัวละครมันดูเท่นะครับ บวกกับลายเส้นของมังงะที่มันดูน่าเกรงขามมาก ดังนั้นเราจะสงวนให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับตัวละครตัวนี้กันนะครับ <laughs> ก็สำหรับ Death Gatling นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครของฮีโร่สายอุปกรณ์นะครับ จะเป็นคลาสระดับ A นะ นี่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ perk ของ Death Gatling ก็จะมีตามที่เห็นนะ 4 อัน ก็จะมีทัตสึมากิอันนี้ล่าง 2 นะครับ แฟลต กาโร่ แล้วก็ อีกตรงนี้ที่เหลือนะครับ ตรงนี้สมายแมนใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นช็อตผมไม่พูดถึงรายละเอียดในมังงะละกัน อันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เคยร่วมงานกับ Death Gatling กันนะ ก็น่าจะเป็น ดูทรงแล้วน่าจะเป็นคลาส A ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นสมายแมนไวท์ฮอนนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเข้ามานะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคลาส A เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ น่าจะเป็น มันจะมีไวท์ฮอนเนอะ Death Gatling สมายแมน อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นกบอะไรสักอย่างกบเคียวโซ่มั้งผมไม่แน่ใจชื่อนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับที่มีDeath Gatling อยู่ใน perk ด้วยเนี่ยที่ผมเห็นก็จะมีนี่นะครับ Heavy Tank ใช่ไหม Heavy Tank Top หรือ Heavy Tank Heavy Top อะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมี Death Gatling และ1นะครับ แล้วก็ Bushi Drill ไม่น่ามีนะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนี่ Magician Man นะนี่แหมมี Death Gatling เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีที่ผมเห็น 2 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าในอนาคตจะมีกันอีกไหมนะ มีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีใช่ไม่มีแล้ว ประมาณนี้ตามนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวที่ speed เยอะที่สุดเลยนะครับ สำหรับในหมวด SR นะเอาแค่ SR ละกัน มีตัวนี้บูชิดริลมั้งนะ ส่วนค่า stat นะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย คือ stat หลาย ๆ อย่าง เช่นค่า speed จะสูงกว่าในกลุ่ม SR สายอุปกรณ์นะ จะมีก็บูชิดริลนี่นะ 97 เท่ากันเลย ส่วนพลังโจมตีก็น่าจะเป็นรองบูชิดริลอยู่นะครับอุ้ยแต่ว่าสายอุปกรณ์มันมีแค่ฝั่งฮีโร่เองเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ โอ้ <laughs> ดูเหมือนฝ่ายปีศาจจะขาดสายอุปกรณ์ที่เป็น SR นะ แต่ SSR ก็ยังมีอยู่นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนความสามารถของ Death Gatling กันบ้างนะครับ มันจะสั้นนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็ผมแปลมาจากภาษาจีนอีกทีนึงผ่าน Google Translate นะครับ ถ้าผมแปลผิดอะไรยังไง ผมก็ต้องขออภัยมาล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็อันดับแรกเนะอันบนสุดก็จะเป็น Basic Skill อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายรายเดียว 3 ครั้ง สร้างความเสียหาย 120%ของพลังโจมตีนะครับ ก็จะเบเบนะ อันนี้จะไม่มีอะไรมาก ส่วนอันที่ 2 Ultimate Skill นะครับ จะเป็นการโจมตีแนวตั้ง 3 ตัวสร้างความเสียหาย 250% แนวตั้งเนี่ยคือแนวตั้งในมุมมองสายตาของเรานะสายตาของผู้เล่นนะครับจะไม่ใช่แนวตั้งของในเกมนะถ้าในมุมมองของในเกมเนี่ยมันคือแนวนอนนะครับแต่อันนี้ผมพยายามพิมพ์ให้น่าจะเข้าใจได้ง่ายในมุมมองของสายตาผู้เล่นนะครับ <laughs> เอาง่ายๆเลยก็คือว่าโจมตี 3 ตัวนะสร้างความเสียหาย 250% ของพลังโจมตีนะครับอันนี้ผมต้องขอไปด้วยลืมเติมไปว่า 250% ของอะไร แล้วก็มีโอกาส 75% ที่จะทำให้เป้าหมายหลักติดสถานะบทขยี้2รอบนะครับกับเป้าหมายรองก็คือเป้าหมายที่อยู่แถวเดียวกันกับเป้าหมายหลักนะครับติดสถานะบทขยี้2รอบเหมือนกันซึ่ง damage ที่จะรับได้เพิ่มเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับเป้าหมายหลักก็จะได้รับเพิ่ม 35% เป้าหมายรองก็จะได้รับเพิ่ม 30% นะครับทีนี้ผมได้ลองไปเช็คดูเกี่ยวกับสถานะบทขยี้นะครับ ตัวละครส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสร้างสถานะบทขยี้แล้วมีโอกาสรับ damage เพิ่มเนี่ยจะอยู่ที่ 30% กับ 35% แค่นั้นเองนะแต่ว่าจะมีน้อยตัวละครนะที่ทำให้อีกฝ่ายมีโอกาสรับ damage เพิ่ม 35% ได้ซึ่งตอนนี้ Death Gatling ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครและที่จะได้รับเพิ่มถึง 35 นะก็จะไม่มีอะไรมากนะสำหรับตัว Ultimate Skill อันนี้นะครับแต่ว่าตัวที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับ Death Gatling นะก็คือ Passive Skill นะครับก็คือว่าศัตรูเนี่ยที่ติดสถานะบทขยี้ อัตราการต้านทานการถูกโจมตีติด critical เนี่ยจะลดลงเลย 25% เป็นเวลา 2 รอบนะครับก็คือให้สรุปง่ายๆเลยนะสำหรับ Passive ก็คือว่าถ้าศัตรูตัวไหนติดสถานะบทขยี้เนี่ยโอกาสโดนติด critical จะมากขึ้นนะครับประมาณนี้ทีนี้ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเหมาะสำหรับพวกสายที่พยายามเน้นโจมตีเพื่อให้ติด critical เยอะๆนะครับน่าจะ work เลยเพราะว่าพวก sigil ที่ใส่ใน talent อะไรพวกเนี้ย ผมเห็นประมาณเลเวลที่ 5 เป็นต้นไปเนี่ยโอกาสต้าน critical มันก็อยู่ที่ราวๆ 15% นะแต่เจอ passive อันนี้เข้าไปทีเดียวคือไอ sigil สักอันหนึ่งที่ใส่เข้าไปนี่หายเลย <laughs> ทีนี้เนี่ย ผมได้ลองดูที่มันแปลออกมาเนี่ยมันไม่มีบอกไว้นะว่าถ้าเราใส่สถานะฮิตเนี่ย จะมีผลทำให้สถานะบทขยี้ติดง่ายขึ้นด้วยไหมนะครับดังนั้นผมว่าอันนี้อาจจะเหมาะกับการใส่สถานะฮิตเพิ่มเข้าไปก็ได้นะหรือก็คือภาษาไทยที่เราเรียกกันว่าผลแม่นยำนะครับอันนี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูตัวจริงเข้ามาก่อนละกันนะว่ามันจะ work ไหมกับการเล่นใน meta ใหม่ๆหลังจากนี้นะครับแต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมแปลไม่ผิดนะ ก็ยังไงผมก็ขออภัยด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมแปลผิดตรงไหนไปนะครับอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับก็คือว่า จากที่ดูความสามารถเนี่ยมันน่าจะอารมณ์คล้ายๆกับกรณีวัคซีนแมนนะคือถ้าตายปุ๊บ passive ก็หายไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอีกหนึ่งสถานะที่น่าจะเพิ่มเข้ามาให้กับ Death Gatling ด้วยเนี่ยก็คือค่า HP ด้วยนะเพื่อที่จะให้มันมีโอกาสตายได้น้อยที่สุดนะครับอันนี้คือไม่ได้หมายความว่าไม่เหมาะกับการใส่ค่าพลังโจมตีนะผมแค่ตัดปัจจัยเรื่องค่าพลังโจมตีออกไปก่อนดูค่า stat อื่นๆก่อนนะครับผมคิดว่าตัวเนี้ยค่าพลังโจมตีมันก็เหมาะที่จะใส่ด้วยในระดับหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร SR ตัวใหม่ของฝ่ายฮีโร่ที่ชื่อว่า Death Gatling นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าพอคาบูโตะเข้ามาแล้วเนี่ย meta มันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมาเล่ากันฟังให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ